ใช่เหรอ พี่ยา สวัสดีครับอ่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะ
มาหามาหาหนมหนมเอามาฝาก
เอาเลยเลย
เอาเลยโอ้ผมซื้อมาฝากมาฝาก
เอาอยู่ไหนเนี่ย
ก็ผมหนีแฟนมา
เอา
มาดูตลาดเฉยๆหนีแฟนมามาคนเดียวเดินมาดูตลาดไง ไม่รู้ก็ต้อง
ไม่น่าล่ะเขาถึงไม่ไว้ใจ แอบหนีอย่างนี้นี่เอง
ก็ต้องแอบหนีแหละมาดูตลาดนี่พี่มาแต่ตีอะไรเนี่ย
โอ้ยที่นี่มาสายที่สี่ที่สี่ที่ห้า
ของก็ไม่เยอะนี่
โรงพยาบาลด้วย
มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ
สู้ธรรมศาสตร์ไม่ได้
อืม
เคยลงไหมล่ะ
น้อย เคย
ลงวันอะไร
แล้วธรรมศาสตร์เคยแต่โหจำไม่ได้ตั้งแต่ก่อนน้ำท่วมละมาดูเฉย
เอามาดูใช่ไหม
มาดูตลาดเฉยเคยแต่พูดถึง
วันจันทร์หวยออก วันหวยออกเงียบอยู่
วันนี้มันเงียบ
เออวันนี้มันหวยออก
วันอังคารมาขายดีวัน
คันเนี้ย
อังคารที่ผ่านมา
ลงที่ไหน
ที่เนี่ย
นี่แหละ
อังคารลงนี่โอ้โหคนอย่างนี้ผมจะมาทำไม
เอ๊ะ
คนไม่มีเลย พี่มาแต่ตีละตีห้าถึงนี่กี่โมงอ่ะเจ็ด
ไม่เอาโว้ยมาถึงเนี่ยตีห้า
ถึงนี่ตีห้าสบายละ ถึงนี่ตีห้าแล้วผมจะออกจากบ้านกี่โมงเนี่ยผมออกมากี่โมงเนี่ยผมออกมาสามโมง
โอ้ยบ้านก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ
อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
แต่พูดถึงมันก็ กี่โมงตอนกี่โมงเนี่ยคนถึงเดินเยอะๆ
เยอะแต่วันเนี่ยที่เออก็บอกไม่ได้หรอก
แล้วแต่วันวันนี้วันหวยออก
ไปออกเอออย่างว่าพี่ผมขอเบอร์ไอ้อะ
ต้องทำใจหน่อยนะ เบอร์ใคร
คนคนที่เนี่ย แล้วคนเมื่อวานด้วย
คนที่นี่
อ่าคนที่จัดที่เนี่ยไงผมจะได้หรือว่าต่อต่อกับพี่เอาหรือยังไง
ไม่ไม่โทรหาพี่เขาเลย
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่จดให้ผมหน่อย อ่าเดี๋ยวปากกาพี่ก็ได้
โทรหาพี่เขาเลย
เพราะไม่หรอกหนีแฟนมาแฟนบอกมันไกลแฟนบอกไกล
นะ นี้ได้บอกเขาไหมเรามาเนี่ย
อ๋อ
บอกก็นี่ไงให้พี่ก็จดไปลายมือเขาผมจะได้ยืนยันเอ้านี่โทรไปถามดูไปหาพี่เขามาจริงๆใช่ป่ะก็ให้พี่จดให้
โอ้ยอะไรจะขนาดนั้น
แหมพี่ก็เข้าใจสาวๆก็อย่างเงี้ยนะ
อืม
นะมันถึงก็ปกติ แหมรูปหล่อก็อย่างเงี้ยพี่
ไม่ค่อยจะนั่นเลยเนาะ
อ้าวแหมพี่ ตอนนี้แสดงว่าวันอังคารแต่วันอังคารเยอะกว่าไหม
เยอะ
เยอะ
วันอังคารเยอะกว่าก็ได้ถาม
เบอร์อะไรวะเบอร์
โอ้แต่ถ้า
ถ้าถ้าคนไม่เยอะเราก็จะเต็มอย่างเงี้ย
เขามีวันเสาร์ด้วยตรงเนี้ย
เออพี่พี่ลงให้ผมด้วยกี่ร้อยอ่ะเดี๋ยวเวลาคุยกับเขาจะได้รู้ว่ากี่ร้อย ได้ได้เลยเดี๋ยวมาแล้ว แห้วไงจบเลย แต่ที่นี่เสื้อผ้าก็ก็ดีนะไม่ไม่นั่นมาก คนไม่ยินปุ๊บ
สามร้อยนะคุณ
ผ่านมากี่รอบแล้วเนี่ย รู้รู้ว่าอยู่ที่นี่
นี่ นะ
รู้ว่าพี่อยู่ที่นี่
ผมก็เดินมาเนี่ยถามเขาตลาดนัดอยู่ตรงไหนถามรอพอเลยตลาดนัดอยู่ไหนเขาบอกน้องตรงไปเลี้ยวขวาและเลี้ยวซ้าย
แล้ว อืม
ผมว่าเฮียอะไรวะเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายงงเลยเดินมาเห็นคนเดินเมื่อกี้ถามนักเรียนมันมีนักเรียนด้วยไม่ใช่เหรอ
มีมีเรีย่
ใช
เออก็ถามนักเรียนไงนักนักเรียนเขาบอกว่าก็
นเรียน
เนี่ยเดินตามมาแล้วกัน
อืม
อันนี้วันพฤหัสใช่ไหมพี่คนข้างล่างอ่ะ
ใช่ ที่ทหารเรือใช่ไหม
พี่ยาทหารเรือ
อันนี้ของพี่ฤทธิ์ ห้าร้อยเนาะ
นี่
อ่า
ห้าร้อยเต็นท์ร้อยหนึ่งอ่ะ
ห้าร้อย
อืม
แล้วแล้ววันอื่นอ่ะพี่
มันเอ่ยอะไร พี่ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าวันไม่วันอื่นถ้าว่ากลางวันเนี่ยพี่ลงขายกลางวันไงเพราะตอนนี้ผมถ้าเกิดพี่มีกลางวันใช่ป่ะเนี่ยอย่างเอาวันวันเสาร์พี่ไปไหนวันเสาร์พี่ไม่ไป
ไม่ไปไปวันวันที่ไปโรงพยาบาลกรุงเทพ
วันเสาร์วันเสาร์เดี๋ยวผมไปหาพี่ที่ขายรองเท้าถุงเท้าพรุ่งนี้
อยู่อยุธยาเหรอ
เออเพราะพี่บอกว่าคนนั้นขายถุงเท้าที่นู่นใช่ป่ะเดี๋ยวผมไปเดินหาเขาแล้วก็ขอเบอร์พี่
เออ ใช่ ไปอ๋อไปดูไปดูก่อนเหรอ
ราชภัฏ
ราชภัฏราชภัฏราชภัฏ
คนเยอะอยู่นะ
มีมีพวกอยู่ขายนาฬิกาอยู่
อืม
เออมีพวกขายนาฬิกาอยู่
อันไหนก็ราชภัฏนั่นแหละ
นะโอ้โห
ไปถามใครก็รู้จักพี่ชัยฤทธิ์อ่ะ
พี่
ที่ราชภัฏอ่ะ
พี่อะไรพี่อีกที
เนี่ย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 
ชัยฤทธิ์อ๋อคนเนี้ยคนเดียวกันขายถุงเท้าใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ใช่
อ๋
นั่นแหละ
อ
ถามใครก็รู้คน
โอ้ยเขาจัดล็อกเขาก็อำ ไปเล่นไปอย่างนั้นแหละนั่นแหละคนเขาจัดล็อก
เหรอ
เออ ไม่
แหม
บอกว่าพี่ได้ไงพี่เป็นคนเออ
อำ อำซะผมงงเลยบอกพี่มีห้าหกล็อกขายทุกวันแหม พาผมพาผม
โดนพี่เขาอำอย่างนั้นแหละพี่ไปนั่นได้ไงพี่ก็ขายของ
พาผมพาผมงงเลยอ่ะเขาบอกพี่มีตั้งห้าล็อกขายสองคนผัวเมียทุกวันออกทุกเช้าผมเอาแล้วแสดงว่าคนนี้ตัวใหญ่แน่เลยแมนนึกว่าเข้าถูกคนแล้ว เอาซะผมเสียวเขวเลยอะว่าตอนนั้นเมื่อวานอะ
เอานั่นแหละนั่นแหละตัวใหญ่นั่นแหละ
คุยสักเขวเลยแล้วเออพี่ครับและไอ้ตลาดนัดครูอะไรของพี่อะ มันถ้าสองพันนะ
พันละสองพัน
สองพันใส่สามวันก็หกพันมันอยู่ตรงไหนอะ
อยู่รอบองค์พระ
เราพาเราเรา ตอนนี้เต็มยังอะ
ตอนนี้เต็มหรือยังไม่รู้เหมือนกันเนี่ยต้องโทรถามพี่ชัยฤทธิ์เนี่ยเขาเป็นคนไปจิ้มล็อกอืม
ใช้ อ๋อจิมล็อกใช่ไหม
อ่าเป็นลูกน้องเขาได้ล็อกสวย ที่งานครูอ่ะ
อืม
ไม่ต้องห่วงหรอกเขาไม่ทิ้งลูกน้องคนนั้น
ใช่ผมลองลองก็บอกแฟนว่าให้ไปบอกแฟนว่าตอนแถวแถวบ้านแฟนเขามีญาติทำสเต็กไง
อ๋อ
ผมก็บอกว่าทำไมไม่ทำสเต็กขายมั่งขายรองทงรองเท้าขายอะไรแบบเปลี่ยนเปลี่ยนมั่งไอ้นั่นก็อยากขายเสื้อผ้ามันชอบเสื้อผ้าไง
เอาต้องเอาที่ชอบโห
ผม นั่นชอบโอ้โหพี่เสื้อผ้าตัวแปดพันแม่งก็ซื้อ
เสื้อผ้าขายไม่ได้หรอก
ผมแบบ
มันเหนื่อยขายรองเท้าไม่เห็นของพี่เหรอสต็อก
เออพี่
อืมไปขายที่ไหนใช้อยู่
ผมถามเลยอย่างเงี้ยพี่
พี่ทำเอง
กำไรดีไหม
นะ
กำไรดีไหม
พี่ทำเอง
เย็บเองเลยนะโอ้โห
อืม พี่ทำเอง
เพียบเลยอ่ะ
ขายได้เพราะทำเอง
อืมผมว่านะทำเองขายได้
ถ้ารับมามันก็ไม่ได้ได้เยอะเห็นไหม ลองไปดูสำเพ็งอยู่ตลาดเมื่อตอนคืน รองเท้าเต็มตู้
สำเพ็ง สำเพ็งมันของขายเยอะอยู่แล้วนี่
ก็ใช่ไงก็เป็นตลาดส่งก็ไปรับตรงนั้นมาขาย
วันนี้วันศุกร์ขายนี่วันนี้วันศุกร์วันเสาร์ไป เสาร์อาทิตย์แต่พูดถึงไอ้ราชภัฏราชไอ้ไอ้ราชภัฏเนี่ยเราเลิกเย็นเราก็เลิกได้ใช่ป่ะเก็บของปกติอ้าวแล้ว
เขาเก็บไว้ที่นู่นนี่ถ้าไปขายเสาอยู่ต่ออาทิตย์เขาก็เก็บของแล้วก็คุมไว้ที่นู่นเลย
อ๋อ มันมีเสาร์อาทิตย์ด้วยนะ
ใช่
แม่ผมแต่อย่างโรงพยาบาลกรุงเทพมันใกล้กว่านี่ พูดถึงอะใช่ป่ะพี่ไปโรงพยาบาลกรุงเทพมันใกล้บ้านเรากว่านะ
ใช่
ก็ต้องดูก่อนผมผม
ไม่ใกล้หรอก
ล็อกไม่ค่อยว่างบางเนี่ย
ผมต้องผมก็นั่นแหละก็อาจจะดูสักอาทิตย์หากลางวันสักอาทิตย์หนึ่งดูว่าเดินดูตามพี่ไปก่อน
ล็อกไม่ค่อย
อุ้ยลงมากรุงเทพยิ่งไม่มีคนขนาดนี้แต่ก็ซื้อแค่นั้นเอง
เงียบกว่านี้อีกอะ อ๋อ
ไม่มีคนไม่มีคน วันอาทิตย์อ่ะแต่วันเสาร์มีคนเยอะอยู่วันเสาร์ แต่ไม่รู้อะพี่ไม่ชอบวันเสาร์
ทำไมอ่ะ
แม่ค้ามันเยอะพี่ไม่ชอบ
อ๋อชนกันเยอะ
ถ้าวันเสาร์ก็
วันเสาร์นอนอยู่บ้านดีกว่าถ้างั้น
วันอาทิตย์ก็แม่ค้าไม่เยอะคนซื้อก็ ไม่เยอะมากแต่ก็ซื้อ
แต่ก็คือเจอเดินหยิบเลยไม่ซีเรียสใช่ไหม ก็ดีผมว่า ขายไอ้พี่ไม่มีลูกเหรอเนี่ย
อะ
ไม่มีลูกอ่ะ
ใคร
พี่
ว้ายโตเป็นหนุ่มหมดแล้ว
อ้าวเหรอไม่เห็นมาช่วยขอยกคงยกของของ
โอ้ยเขาก็เรียนหนังสือเนาะเข้ามหาลัยมาได้ที่ไหนล่ะ
อ๋อ อย่างว่าเด็กมหาลัยนะโลกส่วนตัวสูงผมก็เคยเรียน <laughs> ตอนเรียนมหาลัยไม่เคยช่วยเลยพ่อแม่
ใกล้จะจบแล้ว
เหรอโอ้ยโชคดีโชคดี
ไปฝึกงานแล้ว
แหม อย่างว่ามีอาชีพเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะ ถ้า
เขา
ไม่ชอบงานก็มาขายรองเท้ากับแม่เนี่ยื
อ มไม่ให้มาขายลำบาก
โอ้โหอย่างว่าตื่นเช้าอุ้งนี้พี่ออกแต่เช้าทุกวันเลยเด็
ใช่
เมื่อวานออก
ออกบ้านตีสองตีสามทุกวันเลยพี่
เมื่อวานผมไปหาพี่ก็จะหกโมงอยู่แล้วตีห้ากว่าจะหกโมงอยู่แล้ว
โอ้ยขายไปถึงไหนแล้วนั่น
เออโอ้โห
ไปไปสายไม่ไหวของพี่
เมื่อวานเสียดายว่ะพี่ไปถึงหลับ
เอาเบอร์ธนพัฒน์ให้ดิ
อันดับผัด
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมเดินดูสักพักเดี๋ยวผมเดินมาหาอีกรอบนะ นี่พี่หนมซื้อฝากตะกี้กินกินเค้กบ้านสวนโอ้โหโดนเลย
ครับเอาเลย ลืม
ขอบคุณมากพี่ชื่ออะไรพี่อ่ะ พี่ชื่ออะไร
พี่แยมพี่แยม พี่แยม
แยมแลกชื่อกันไหมฮะ ขอบคุณมากพี่เดี๋ยวผมเดินมาหา